ก่อนที่ท่านจะอภิปรายผมในเรื่องเก่าๆทั้งหลายเนี่ย ผมจำได้ว่ามีอยู่วันหนึ่งเนี่ยท่านมาคุยกับผมตรงนี้ ในฐานะเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทย แล้วมาขอร่วมอุดมการณ์กับผมในพรรคกล้าธรรม ผมจำได้นะครับคุณอนุสรณ์ครับ ผมไม่มั่นใจว่า วันนั้นกับวันนี้นี่ท่านต่างกันราวฟ้ากับดิน วันนั้นท่านชื่นชมว่า ท่านทำงานได้ดี ได้ใจพี่น้องประชาชน ทำงานถึงลูกถึงคน ผมอยู่บ้านนี้ผมไม่ค่อยมีความสุข ผมอยากจะมาร่วมอุดมการณ์กับท่าน แล้วท่านก็พูดกับเพื่อนสมาชิกพรรคกล้าธรรมของผมหลายๆท่าน ผมก็ไม่เข้าใจวันนี้ท่าน ตื่นมาท่านกินยา ผิดประเภทหรือเปล่า อยากจะขอกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพว่า สิ่งที่ท่านอนุสรณ์ พูดย้ำ แล้วบอกว่าเดี๋ยวจะเจอกัน next station ผมก็อยากจะบอกคุณอนุสรณ์เหมือนกันว่า คุณได้เจอสถานีที่พะเยาแน่นอน และสิ่งสำคัญที่สุด คุณไม่อ่านกฎหมายคุณไม่อ่านข่าวคราวคุณไม่อ่านไม่หารือกับผู้รู้ในพรรคคุณ ว่ากระบวนการที่คุณพูดทั้งหมดที่ผมผ่านกระบวนการยุติธรรมมาหมดแล้ว ผมถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล จากเพื่อนสมาชิกพรรค ที่ผมก็ชื่นชมเขาเมื่อจบก็คือจบ ผมยืนอยู่เวทีสระตรงนี้เนี่ย ตั้งแต่3 ทุ่มจนถึงตี 3ต่อเพื่อนสมาชิกอธิบายไม่วางใจผมณเวลานั้น แล้วผมก็ได้รับความไว้วางใจจากเพื่อนสมาชิก ให้ความไว้วางใจผมได้ทำหน้าที่ ในฐานะเป็นรัฐมนตรีช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในสมัยนั้น และผมก็ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจมาทุกยุค ทุกสมัย ก็พูดแต่เรื่องเก่าเก่าเก่า วลีที่ท่านพูดเนี่ย ผมพูดท่านไม่เอามาพูดหมดไง และกล่าวกันสนุกปากณเวลานี้คดีอยู่ที่ จังหวัดพะเยา200 กว่าคดีแล้ว